โตแล้วซื้อของเล่นกี่ชิ้นก็ได้ การตลาดฮีลใจ มนุษย์ผู้ใหญ่หัวใจเด็ก Kidult
สนับสนุนโดย True d t a c ให้ของขวัญกับทุกรอยยิ้มของคุณ
ตอนเป็นเด็กนะคะร้องซื้อของเล่นแม่ก็ตีค่ะ แต่ว่าตอนนี้โตแล้วจะซื้อกี่ชิ้นก็ได้ ไม่มีใครว่า เพราะว่าของเล่นหรือว่าสินค้าเหล่านี้นะคะ เป็นมากกว่าของเล่นค่ะ เป็นเหมือนกับพื้นที่ฮีลใจให้เราได้สบายใจมากขึ้นนะคะ ในวันที่โลกของผู้ใหญ่นั้นอาจจะหนักเกินไป หรือว่าเครียดเกินไปสำหรับเราค่ะ พูดถึงคำว่าของเล่นนะคะ คนส่วนใหญ่เองก็อาจจะคิดไปว่าเป็นของเล่นสำหรับเด็กเท่านั้นค่ะ แต่ว่าสำหรับช่วงปีที่ผ่านมาเราน่าจะได้เห็นแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ของเล่นของสะสมมีการเติบโตมากขึ้น ขายดีมากขึ้นในกลุ่มของผู้ใหญ่ของคนวัยทำงานค่ะ Art Toy ถือว่าเป็นหนึ่งในสินค้าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ ในวันที่ของเล่นไม่ใช่เพียงแค่ของเล่นสำหรับเด็กเท่านั้นค่ะ โดยเฉพาะ Popmart เจ้าตลาดนะคะ ผู้ขายลาบูบูแล้วก็มอลลี่ ที่สร้างปรากฏการณ์ระดับโลกค่ะ โตสวนกระแสเศรษฐกิจทำกำไรนะคะกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละไตรมาส มูลค่าหุ้นก็พุ่งไปกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักสำหรับตลาดนี้ก็คือผู้ใหญ่หัวใจเด็ก หรือว่า Kidult นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มาจากคำว่า Kid บวกกับ Adult เด็กบวกกับผู้ใหญ่นะคะ ก็หมายถึงมนุษย์ผู้ใหญ่หัวใจเด็กนะคะ เป็นกลุ่มผู้ใหญ่ค่ะที่ยังคงหลงไหล หรือว่าสนใจในสิ่งของ หรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำแล้วชวนให้นึกถึงวัยเด็กของตัวเองค่ะ อย่างเช่น ของเล่น การ์ตูน วิดีโอเกม หรือแม้กระทั่งการไปเที่ยวสวนสนุกด้วยค่ะ จากงานวิจัยนะคะของเซอร์คาน่าบริษัทวิจัยการตลาดค่ะ ระบุนะคะว่าปัจจุบันนี้ยอดขายสินค้าประเภทของเล่นเด็กเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ สาเหตุหลักก็มาจากอัตราการเกิดที่ลดลงไปด้วยนะคะ เรื่องของค่าครองชีพ รวมถึงเรื่องของความท้าทายในแง่ของเศรษฐกิจด้วยค่ะ การใช้จ่ายของครอบครัวก็โดนจำกัดไปนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ปรากฏว่าคนในกลุ่มผู้ใหญ่นะคะ หันไปนิยมซื้อของเล่นเด็กเพื่อหนีปัญหาความวุ่นวายในชีวิตมากขึ้นค่ะ เป็นการเติมเต็มความฝันความสุขในวัยเด็กนั่นเอง โดยรายงานนะคะจากกลุ่มวิจัยอุตสาหกรรมของเล่นของเซอร์คาน่าระบุเลยนะคะว่า หนึ่งในห้าของการซื้อของเล่นแล้วก็เกมเป็นการซื้อให้กับตัวเอง แล้วก็ถูกซื้อนะในกลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีด้วยค่ะ ถามว่ามนุษย์ผู้ใหญ่หัวใจเด็กหรือว่า Kidult เนี่ยคือใคร ฉันเพิ่งซื้อกล่องสุ่มไปเมื่อวาน อย่างเงี้ยเรียกว่าใช่หรือเปล่า เรามาเช็คกันดูค่ะ ลักษณะของกลุ่ม Kidult นะคะ ข้อแรกค่ะ จะสนใจในสิ่งที่ทำให้นึกถึงวัยเด็กนะคะ อย่างเช่น การสะสมฟิกเกอร์ การดูการ์ตูน การเล่นเกมบอร์ด หรือว่าตัวต่อเลโก้ ข้อที่สองค่ะ แสวงหาความสุขในสิ่งที่เรียบง่ายนะคะ Kidult มักใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อหลีกหนีความเครียดในชีวิตประจำวันค่ะ และข้อที่สาม พฤติกรรมการบริโภคนะคะ มีกำลังซื้อสูงค่ะ มีเงินพร้อมเปย์พร้อมลงทุนในสินค้าบริการที่ตอบโจทย์ความสนใจเฉพาะ อย่างเช่น ของสะสมที่เป็น Limited Edition ซึ่งปัจจุบันนี้นะกลุ่มของ Kidult เป็นตลาดใหญ่เลยค่ะ ที่หลายแบรนด์เองหันมาให้ความสนใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เรื่องของพฤติกรรมกลุ่มนี้ค่ะ เป็นการสะท้อนถึงความคิดถึง ซึ่งไออารมณ์คิดถึงเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังมากๆ ในเชิงการตลาดนั่นเองค่ะ ซึ่งการขายของให้กับคนกลุ่มนี้นะคะยังคงครอบคลุมสินค้าที่หลากหลายค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ของเล่นเท่านั้นนะคะ ต่อยอดสินค้าได้เรียกว่าแทบทุกตลาดเลยค่ะ อย่างเช่นบ้านเราที่ฮอตที่สุดณตอนนี้ น้องหมีเนยจาก BUTTER BEAR นั่นเองนะคะ ซึ่งเริ่มมาจากการเป็นมัสคอตดังในโลกโซเชียล ตอนนี้กลายเป็น character ดังข้ามชาติไปแล้วนะคะ แล้วก็สามารถต่อยอดธุรกิจไปได้ไกลกว่าการขายขนมแล้วด้วยค่ะ หรือจะเป็นกลุ่มของสวนสนุก สถานที่ท่องเที่ยวก็ตอบโจทย์ Kidult ได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่น ชวนกันไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะที่ Universal Studio หรือว่าการไปเที่ยวเล่นใน Disney Land รวมไปถึงร้านอาหารขนมโบราณที่ย้อนอดีตด้วยนะคะ อย่างเช่น เคยเจอไหมคะขนมที่เราเคยกินตอนเด็ก เขากลับมาขายใหม่ เราก็รีบกลับไปซื้อเพื่ออยากจะชิมรสชาติในวัยเด็กอีกครั้งนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ เมื่อวันนี้เราจับถูกจุดแล้วนะคะว่าการขายของเล่นไม่ใช่เรื่องของเด็กเล่นอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่ว่าคือการขายความสุข ขายความคิดถึงแล้วก็การฮีลใจผู้คนในทุกช่วงวัยนะคะ นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสค่ะ ที่ตลาดกลุ่มนี้ยังสามารถเติบโตไปได้อีกไกลเลยนะคะ รวมถึงผลงานแล้วก็ธุรกิจของคนไทยด้วยเช่นกันค่ะ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนคของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะ บอกว่าตลาดของเล่นแล้วก็เกมนะคะ ยังมีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากถูกขับเคลื่อนด้วยกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีกำลังซื้อ จึงเป็นโอกาสนะคะที่ผู้ประกอบการนั้นควรสร้างความร่วมมือกับแบรนด์ต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์จากกลุ่มของ Kidult หรือว่า Pop Culture ด้วยนะคะ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงกับความทรงจำวัยเด็กค่ะ เพื่อมากระตุ้นความสนใจ แล้วก็ตอบสนองความต้องการซื้อของ Kidult นะคะ ควบคู่ไปกับการใช้ทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อมาเสริมสร้างแบรนด์ให้มีความแตกต่างด้วยค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าทางการตลาดนะคะ แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าระยะยาวได้ โดยเฉพาะในกลุ่มของตลาดของสะสมค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะที่ไปเจอว่าธุรกิจของเล่นของไทยตอนนี้อยู่ในขั้นโดดเด่นเลยค่ะ ทั้งสายการผลิตแล้วก็การขายด้วยนะคะ มีการจัดตั้งธุรกิจของเล่น แล้วก็สร้างรายได้เนี่ยโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเกือบ สองหมื่น ล้านบาทในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ ของเล่นสำหรับเด็กจริงๆนั้นอาจจะขายได้น้อยลงต่อเนื่องทั่วโลกเลยนะคะ แต่ว่าของเล่นหรือว่าเกมโดยเฉพาะกลุ่ม Art Toy ค่ะ ที่เป็นของสะสมสำหรับมนุษย์ผู้ใหญ่กลับขายดีมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่โตแล้วนะคะ โตแล้วค่ะ จะซื้อของเล่นกี่ชิ้นก็ได้ เพื่อใช้เงินในการซื้อความสุขที่หายไปในช่วงเวลาวัยเด็กนั่นเอง แล้วก็ทำให้ตลาดของเล่นเหล่านี้นะคะ มีการเติบโตที่น่าสนใจ และที่สำคัญค่ะ คือตอนนี้สังคมเองก็เปิดกว้างมากขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นต่อให้เราอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือว่าเท่าไหร่ก็ตาม เดินไปซื้อ Art Toy เดินไปซื้อกล่องสุ่ม ก็คงไม่มีใครมายุ่ง หรือว่ามาชี้หน้านะคะว่าไม่รู้จักโตสักที แถมสินค้าบางอย่างนะคะ เก็บเอาไว้สะสมแล้วก็ resale หรือว่าขายต่อได้ราคาด้วยค่ะ